พี่น้อง สวยแล้วยังบ่อยากไปหลับไปนอน พาสองเฒ่าอันนี้มาตัดผม
เสียงของเองเนี่ย
มันเป็นไงครับ
เพราะว่าสภาพผมของพวกเธอคือ มันลากไซมากเลย
ยุ่งเหยิงยุ่งเหมือนหัวเลย
อืม วันนี้เรากลับมานอนที่หอพักที่สารคาม เริ่มต้นด้วยเถาอันนี้เพิ่นพากันเซ็ตผมว่าใด
วันนี้จะ เอา
ส่งแล้ว
เจ้าคือบ่ตัดแถวหัวโล้นออกโลด มันยังบ่ต้องตัดดู
ลอง
ไปตัดทรงทหารนี่บ่
skinhead จะตัด skinhead เลยเหรอ
โอ้ยหัวเปียเสียบอยู่ คันหัวกลมหัวฝรั่งใครอยู่
<laughs> ว่าเปติ
หัวเจ้าของมัน
วันนี้จะย้อนวัย
แต่ว่ามันก็มี
ฮะ
มันก็ถืออยู่
ย้อนจั่งใดบ่ได้เปิดหมอลำใส่
เด้อดังเลย
<laughs> เบ้ยมาได้ผ่านกันเปลี่ยนเคลื่อนเบบีแท้
เอาคดีบีเนาะ
ฉันก็จะนั่งอันนี้ปั๊บอันมันเป็นเก้าอี้แบบไมกี้นี่ ชื่นชอบนี่
นี่หยัง
เอาแบบนี้ไงนี่ นั่งเบิ่งก่อน ฉันเองก็จะตัด
ตัดอะไรอ่ะ
ด้านหยัง
<laughs> ตัดผม
ตัดต้นไม้ซอยต้นตุ
โอ้ย นี่ไง
เอาสั่นซ้ำนี้เลยเด้อครับ
ตัดออกสั้นๆโลดมันยังบ่ต้องตัดดู
แม่นเพราะว่าตัวสิลงกรุงเทพก็สิยาว
หมู่เจ้าตัดล่าสุดอยู่ไสก่อฮึตอนนั้น
อยู่อั่นจังหวัดอิหยังอะ
อยู่โคราช
เออตะเวนหาร้านว่าซั่น
เออ ไป ไปรอหา
อำเภอคอนบุรี
อันนั้นร้านแบบวินเทจ อันนี้ร้านเบิ่งโลดนี่โซฟาแบบบ้านเรา มาเบิ่งตัดแล้วสิเป็นจั่งใด อาบน้ำตัดขนค่ะ <laughs>
บ่แม่นหมา
บื้ย มีบริการถอนผมหงอกนำบ่ค่ะ
แต่ถอนมันสิเบิด
โอ้ยปวดหัว ถอนออกอ่ะ
<laughs> ถอนเอาผมดำออก
ผมดำหน่อยหน่อยกว่าผมขาวเนาะ
ตกมาปีนี้เฒ่าคักเลยเดะอ้าย
โอ้ย
ต้องฟ้าวเอาเมียเอาลูกเดะ
พูดเบาๆก็เจ็บ
<laughs> แถออกแถออกเลยค่ะเนี่ย แล้วก็เอาเหลือไว้ถักเปียหม้องกลาง
โอ้ย
<laughs> หม้องอื่นมันบ่งอกติพี่ป๊าด มันบ่ได้งอกแต่ข้างๆเลยเดะอ้าย มันงอกทั่วหัวแล้ว
นั่นล่ะ
เจ้าต้องยอมแล้วล่ะ เจ้าสิมาชะล่าใจบ่ได้เดะนี่
เอาบ่เคย
บ่ได้บ่ได้ แม่นจ้างข้อยรกข้อยก็บ่รกแล้วเด้อบัดนี้
สี สีผมดอกเลา
มันหลายเกินไปแล้ว
เอาไฮไลต์เนาะ
ไฮไลต์
ไอ้ไร บัดนี้คันสิจ้างคือจ้างนับเส้นเด้อบ่จ้างแบบเหมาหัว
ไฮไลต์ โอ้ย
เจ้ามีบ่
บ่มี
อุ้ยหมอนี่
บ่เคยงอกบ่เคยงอกจักเที่ยมีแต่หัวหัวโปก
มีจักล้านนี่ มีจักล้าน <laughs> อ๋อ
บ่เคยหงอกจักเส้นเกิดมาบ่เคยหงอกแค่
<laughs> ฝ่ามือหนึ่ง
หาล้านบ่ได้
ปวดโฟ
อ๋อ
เสร็จแล้วหนึ่งหัว
มันหย่อนเสียง
เออ เขาก็เป็นคนขึ้นมาแล้ว โอ้ยหย่อนเสียง
อืม
เออข้างนี้เห็น ฟาด คือว่าตัดออกอีกข้างเทิง
ว่ายังไง
เอาไว้ถ้าเสียดผมติ
แม่น
เพราะว่าเราเปิดข้างเยอะแล้ว
อ๋อเหลือแต่เปิดเอาออกแต่ข้าง ของหนูเดิมดีส่งใด
เปิดข้าง
คือกันนี่ติ
แม่นเปิดข้าง
คือกันอยู่แต่ข้อยสิรอบ่เพิ่น
<laughs> ตัดออกหลายๆโลดมันจั่งบ่ต้องตัดดู
ตัดข้างข้างข้างเทิงเหรอ
ครับ
มันต้องเอาออกนิดเดียว
อ๋อ
โอ้
ตาเด็กสมบูรณ์เลย
แม่บัดนี้แท้ออกว่าคัก
เอามาค่ะเด็กอันนี้
อันนี้เอาไว้ทักเปียติ
เอาเซ็ตเอาไว้เซ็ต
มันไว้ทักเปีย <laughs> เออเออแท้ออกหลายๆแบบนี้แหละดีแล้ว มันบ่ต้องตัดดู
ไข่ยำไปตัดผมนี่แหละ
<laughs> เอ้ย เอา
เห็นเครื่องหัวบ่เป็นกล่องขี้ควายได้พี่น้อง
เป็นหยัง
ผมนี่เนี่ย
<laughs>
เลือกสีน้ำ
เออสีดน้ำสีดน้ำ
ข้างหลัง
เป็นสเปรย์เลยครับ
เล่นสงกรานต์แล้วเจ้า
ผมทันได้สระผม
<laughs>
ผมฉีดสเปรย์มาขึ้น
บื้ย
เอามาซาบะ
เสร็จแล้ว
เอามาซาบะ ติ๊กต็อก
บื้ย ตัวปีเนียมโพดโพ โปรดพากันไปอาบน้ำ
ไป คันไฟ เล่นก่อน
<laughs> ไปออกไปโอ้ย สองเท่าอันนี้ตัดผมหนึ่งชั่วโมง โอ้ย พอปิดบ่ได้ ไปไปหาหลับหานอนบัดนี้โอ้ย